สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ วินเลมกับคัมบูนะครับ เจ้าบ้านวินเลมนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั่นก็ต้องบอกว่าอาการยังเบิงปอแป้นัก เอาเรื่องอยู่นะครับ พอเกมในแปด เกมในลีกแปดเกมหลังสุดบอชนะไปเลยนะครับแพ้ถึงเจ็ดเกมด้วยกัน และเป็นการแพ้รวดในลีก มาแล้วถึงห้าเกมติดต่อกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างคัมบูนะครับ ผลงานโดยภาพรวม ในช่วงหลังของเขานั้นแม้ว่าเกมนัดล่าสุด ในลีก ที่เดียวเพราะเกมในลีกสี่เกมก่อนหน้านี้พวกเขาชนะรวดมาได้นะครับ และเกมนี้คัมบูเองเขาก็ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็ถือว่าบริเบิงเป็นงานที่ยากยิ่งครับ เพราะ แต่เทียบเบื้องจากในเรื่องของฟอร์มในลีกช่วงหลังของทั้งสองทีมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างคัมบูนะครับ ที่เฮ็ดผลงานได้ดี โดดเด่นกว่า และมีทรงกว่านะครับ ฟันธงครับคัมบูนะครับ น่าจะชนะนะครับ ชนะบ่ยากนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ